ครับท่านผู้ชมรายการ Pongpuai วันนี้เราคุยถึงการให้อาหารกับแบคทีเรียตัวดีเนี่ยจะทำให้สุขภาพแข็งแรง ความจริงพูดไปอ้อมไปอ้อมมาก็คือการรับประทานกากใย อาหารที่มีกากใยโดยเฉพาะที่มี พวกน้ำตาล ที่สายกลางสายยาวน้ำตาลต่อๆกันนะครับ มันก็จะเป็นใยอาหาร ของเรานี่จะย่อยน้ำตาลแค่ สักน้ำตาลอ้อยอย่างนี้มีสองโมเลกุลเอง นะ น้ำตาลฟรุกโตสอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเราฟรุกโตสมาต่อกันยาวๆเขาเรียกโอลิโกฟรุกโตสอันเนี้ย เราย่อยไม่ได้แต่แบคทีเรียในลำไส้เราย่อยได้และทำให้เราจะมีสุขภาพแข็งแรง นะครับ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึง มันจะมีผลต่อ การป้องกัน ไม่ให้เราเป็นโรคท้องผูกได้นะครับ ทีนี้ การที่จะไม่ให้ท้องผูกได้ก็คือต้องสร้างกรรมวิธี ให้เกิดสร้างเจ้า ก้อนอุจจาระในลำไส้นั่นแหละครับ มันจะมีก้อนได้ต้องมีเยื่อใยอาหาร ต้องมีเยื่อใยอาหารแล้วก็มีพลังของแบคทีเรียในลำไส้เป็นตัวสำคัญ นะครับ แบคทีเรียในลำไส้เราก็แบ่งเป็นชนิดดี ก็มาพูดอีก ชนิดดีมันก็สร้างเสริมสุขภาพร่างกาย ช่วยขับเคลื่อนกากอาหาร ก็อย่างที่ว่านะครับ กากอาหารนะ ฮะ กากอาหารจากลำไส้เล็กเนี่ยเข้ามาลำไส้ใหญ่ที่นี่ครับ กากอาหารเข้ามาตรงนี้ตรงนี้เรียกว่าไส้ติ่งนะครับ ตรงนี้เรียกว่าไส้ติ่งนะ แล้วก็มามันก็จะเคลื่อนขึ้นไป ก็เคลื่อนขึ้นไปนะครับ ก็มาถึงว่า <coughs> มันตอนที่มันเคลื่อนขึ้นไปเนี่ยมันจะได้มีพลังงานของแบคทีเรียช่วยผลักมันขึ้นไป แล้วก็ มันกากใยอาหารเนี่ยมันจะมีสองอันที่ละลายน้ำกับไม่ละลายน้ำ แต่ที่ละลายน้ำ ก็ผ่านให้ลื่นไป ที่ไม่ละลายน้ำก็เป็นลักษณะเหมือนวุ้น ทำให้กากอาหารมันชุ่มชื้นและ และมีน้ำหนัก ระหว่างที่ อยู่เห็นไหมครับทางด้านซ้ายเนี่ย ร่างกายอาหารก็ถูกบีบขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปก็ไปออกไปทางด้านขวาแล้วลงมาทางด้านซ้ายของร่างกาย เนี่ยการขับเคลื่อนพวกนี้ อาศัยพลังของแบคทีเรียด้วยนะครับ อันนี้เป็นพลังงานของแบคทีเรียตัวดีนะ ต้องพลังงานของแบคทีเรียตัวดีมันก็จะสร้าง ให้อาหารค่อยๆเคลื่อนขึ้นไป แต่ทีนี้ มันมีบวกมีลบเสมอแหละครับ ในร่างกายก็มีแบคทีเรียตัวไม่ดี จะทำให้การทำงานของ ลำไส้ไม่ดี <laughs> นะ แล้วมันก็ไปลดภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วย อันนี้ครับ จึงจำเป็นจำเป็น ที่จะต้อง สร้างแบคทีเรียตัวดีให้เยอะๆ เพื่อจะขับเคลื่อน อุจจาระให้ออกจากร่างกายได้ แล้วก็ไม่ให้ไป วุ่นวายกับแบคทีเรียตัวไม่ดีนะ ทีนี้ แบคทีเรียก็มีของหวาน นะครับ ของหวาน ของหวานที่ไม่มีพลังงาน ก็เรียกพวกวุ้นต่างๆนะครับ พวกวุ้นต่างๆ เจ้าวุ้นพวกนี้ครับ มันก็มีตั้งแต่อยู่ใน เม็ดแมงลักเลยนะ นะ แล้วก็เป็นน้ำตาลแอลกอฮอล์ มันตาน้ำตาลแอลกอฮอล์ มันหวาน แต่ว่ามันร่างกายมันย่อยไม่ได้ แบคทีเรียย่อยได้นะครับ นะ ไอ้พวกเนี้ย มันจะช่วยไม่ให้ท้องผูก เป็นการสร้างภาวะ ให้ดี สำหรับแบคทีเรียที่ดีด้วยนะฮะ แบคทีเรียดีได้วุ้นพวกนี้ได้ใยอาหารพวกนี้ มันก็จะ ทำการขับ ปั้นอุจจาระให้เป็นก้อน แล้วก็ขับถ่ายออกสบายๆ ในขณะเดียวกันมันก็จะ ช่วย ช่วยสร้างภูมิต้านทานร่างกายด้วย นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึง กล้วยนะครับ กล้วยที่เรารับประทานเนี่ย ความจริงอ่ะถ้าจะให้ดีต้องเป็นกล้วยปิ้งนะครับ กล้วยปิ้งมันจะเปลี่ยน เจ้าน้ำตาลที่อยู่ในกล้วยนะกลายเป็นโอลิโกแซคคาไรด์ ก็คือเอาน้ำตาลมาต่อต่อต่อกัน เป็นสายยาวขึ้น ร่างกายย่อยไม่ได้ แต่ว่าแบคทีเรียย่อยได้ ตกลงกล้วยปิ้งเนี่ยครับ รับประทานแล้วมัน เราคิดว่ากินกล้วยแล้วอ้วนได้ แต่ถ้าเป็นกล้วยปิ้ง จะอ้วนน้อย <laughs> อ้วนน้อยกว่านะ อันนี้กล้วยปิ้งนะครับ ไม่ใช่กล้วยตากนะ <coughs> เยื่อใยอาหารจากกล้วยเนี่ย เยื่อใยอาหารจากกล้วยจะแสดงการขับถ่ายของเสียจากลำไส้ดีมาก สังเกตดูนะครับ กล้วยปิ้งทำให้ถ่ายได้ดีกว่ากินกล้วยธรรมดา นะ ก็ทีนี้เราก็กินแต่กล้วยหอม บางคนกินก็ท้องอืด <laughs> ไหม ใช่ไหม เสร็จแล้ว <coughs> ก็มาถึง ของหมัก ของหมักต่างๆนะครับ ฝรั่งเขาก็กิน เอ้ย ไม่ใช่ฝรั่ง ญี่ปุ่นเขากิน ถั่วเน่า ถั่วเน่าเขาก็เรียกนัตโตะ นะ พวกนัตโตะ เมกาบุ พวกนัตโตะเมกาบุนี่ปรากฏว่า ของญี่ปุ่นเขาเอามาจากสาหร่ายหมักนะครับ เขาไม่ได้เอาถั่วหมัก เขาเรียกว่านัตโตะเมกาบุ แล้วพวก พวกญี่ปุ่นชอบกินกระเจี๊ยบเขียวครับ กระเจี๊ยบเขียวที่มันมีวุ้นอยู่นะ นะ มีวุ้นอยู่ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเขาถือว่าทำให้เขา ไม่ท้องผูก ถ่ายสบายสบายนะ การที่เราไม่ท้องผูก มันก็จะเท่ากับช่วยการเพิ่มภูมิ ภูมิคุ้มกับภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย อาหารพิเศษพวกนี้ก็ต้องหนืดโมเลกุลหนืด ไอความหนืดของมันเนี่ยคือโพลีแซคคาไรด์ นะครับ นอกจาก เจ้าโพลีแซคคาไรด์นอกจากมันไปช่วยเพิ่มจำนวนแบคทีเรีย คือมันเป็นอาหารของแบคทีเรียว่างั้นเถอะ มันยังไปเร่ง ให้เซลล์ ที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันเจริญเติบโตแล้วก็ มีกำลังแรง <laughs> มีแข็งแรงแล้วเถอะ ทีนี้ ปรากฏว่า ของของญี่ปุ่นเขาก็นัตโตะเนี่ยมันยังมีเอนไซม์นัตโตไคเนสนะครับ ของเราผมพยายามทานทานไม่เป็นนะมันกินมันไม่ชอบเลย แต่ว่าเจ้านัตโตไคเนสเนี่ยมันละลายลิ่มเลือดในเลือดได้นะครับ ก็คือไม่ต้องกินแอสไพรินว่างั้นเถอะ นัต พวกเมกะบุนี่อุดมไปด้วยเยื่อใยอาหาร นะเป็น alginic acid ฟูโคฟูคอยแดนอันนี้ของเราไม่มีนะ พวกนี้ยับยั้งการดูดซึมของ คอเลสเตอรอลได้ สองลงใครอยากจะลองดูก็ดีนะ ในนัตโตะมีขายตามสรรพสินค้าทั่วๆไปตอนนี้ นะ เสียส่วนความเหนียวหนืดของกระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบเขียวเนี่ย นานๆผมกินทีหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ในหมู่บ้านนักกีฬามีมาขายราคาไม่แพง กินได้ทุกวันนะครับ ในกระเจี๊ยบเขียวเนี่ย มีโพลีแซคคาไรด์แล้วก็ สารใยอีกตัวหนึ่งที่มันมีคือเปกติน เปกตินเป็นใยอาหารที่ มีรักษารักษาโรคทางเดินอาหารได้ดีป้องกัน ป้องกันการอาการท้องเสีย กระเจี๊ยบเขียวอุดมไปด้วยวิตามิน บี วิตามิน ซี เกลือแร่แคลเซียมและเหล็กอีกมากมาย กระเจี๊ยบเขียวนะครับ เป็นอาหารที่พวกเราอาจจะ ไม่ค่อยนานๆทีว่างั้นเถอะแต่ว่า ทางภาคเหนือเขาเห็นผมเห็นเขาเอามาจิ้มน้ำจิ้มน้ำพริกน้ำพริกอ่องกินนะนะ นะ ก็เราเอามาผัดเอามาได้อะไรก็ได้นะความจริงกินสดๆก็ได้ครับ ก็ให้รู้แหละ ตกลง ก็ต้อง มาดูอาหารพวกนี้ที่จะทำให้เรามีสุขภาพดีนะ ทีนี้เราก็มาดูว่าเจ้าโอลิโกแซคคาไรด์ที่ป้องกัน ท้องผูกนะครับนะ พวกแลคโตโอลิโกแซคคาไรด์ก็เป็นซูโครสบวกเอนไซม์นะ นะครับ ก็ พวก sugar beet นี่พวกเราหาไม่ค่อยได้แล้วครับ ทีนี้ โซย่าโซย่าก็ ถั่วเหลืองนั่นแหละโซย่าโอลิโกแซคคาไรด์ก็ เป็นสารสกัดจากถั่วเหลือง นะครับ แล้วก็มา แลคโตซูโครส อันนี้พวกแลคติก นะครับ ก็มาว่ามาว่ากันเป็นเรื่องๆไปนะครับ ทีนี้ ก็มาถึงถึงเรา เจ้าโอลิโกแซคคาไรด์เนี่ย เดี๋ยวนี้มัน สกัดออกมาแล้วมาทำเป็นผงเลยนะ ให้รับรับประทานง่ายๆรับประทานนิดเดียว แต่เข้าไปในลำไส้แล้วมัน มันเป็นอาหารของ แบคทีเรียตัวดีอ่ะพวกบิฟิโดแบคทีเรีย แลคโตบาซิลัส พวกเนี้ย มันทำให้แบคทีเรียมันเพิ่มจำนวนเยอะได้ นะครับ แล้วมันก็จะทำให้การขับถ่ายดีอย่างที่ว่าเนี่ย ทีนี้ ถ้าเราจะดู เวลาถ่ายนะเขาเรียกว่า อุจจาระในอุดมคติจะต้องหนึ่ง สีต้องเป็นสีเหลืองทองหรือน้ำตาลเหลือง ความแข็งก็ควรจะพอๆกับ ยาสีฟัน นะ กลิ่นนิดหน่อยไม่ คือกลิ่นไม่เหม็นมากว่างั้นแต่ไม่เหม็นนะว่าจริงๆแล้วต่อไปว่าถ้าเราสังเกต ก้อนแรกที่ถ่ายออกมามันจะจมน้ำแล้วก้อนต่อไปก็จะค่อยๆลอยน้ำ นะ คือก้อนแรกออกมาก็ตกบุ๋มเลยแหละแล้วก็ อีกอันหนึ่งออกมาก็ จะลอยแล้วนานๆค่อยๆอุ้มน้ำแล้วถึงจะจมน้ำไปนะ ก็มาบอกว่า แล้วถ้าไอ้ที่ไม่ได้เรื่องเลยที่ไม่ได้เรื่องถ่ายมาสีดำสีแดงสีเขียวพวกสีเนี่ยที่ไม่ใช่สีเหลืองทองหรือสีน้ำตาลเหลืองเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ แล้ว ถ้าถ่ายมาเหลวเป็นน้ำโคลนก็เป็นเรื่องท้องเสีย ถ้ากลมๆแบบ พวกเราเจ้าเรียกขี้แพะขี้แมวขอประทานโทษนะครับ ก็เรียกว่าท้องผูก ถ้ากลิ่นเป็นของพวกเหมือนของหมักดอง นะหรือกลิ่นมาเป็นเหม็นเหมือน เหมือนเอ่อหัวกุ้งเน่างั้นนะอย่างนั้นนะก็แปลว่าไม่ดีเลยนะครับ แล้วก็ วันอาทิตย์หนึ่งนะอันนี้เขาบอก ต่อคือสามวันถ่ายทีเรียกว่าไม่ไม่ได้เรื่องละนะครับ การถ่ายเนี่ยควรจะถ่ายได้ ถ้าตามทฤษฎีก็วันหนึ่งสามหนนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนไทยคงไม่มีละ ถ่ายได้วันละครั้งก็โชคดีแล้ว นะครับ พวกที่ถ่ายแล้ว มีอุจจาระในอุดมคติอย่างว่าเนี่ยครับสีเหลืองทองนุ่ม มีกลิ่นนิดหน่อยนะ ก้อนแรกจมก้อนแรกลอยค่อยๆลอยน้ำ นะ ก้อนแรกๆจะลอยน้ำนะก้อนต่อไปค่อยๆหนักขึ้นอย่างที่ว่าเนี่ยครับ <coughs> พฤติกรรมการพวกนี้จะมีการพวกนี้ต้องมีการกินผักเยอะ นะครับ ที่มูลมีสีน้ำตาลเหลืองนะครับเพราะว่า เรารับประทานผักเยอะเราผักมันสีอันนี้คือสีน้ำดีนะครับ ถ้ารับประทานเนื้อเป็นหลักกินแต่เนื้อว่างั้นเถอะร่างกายจะได้ไขมัน มูลก็จะเป็นสีน้ำตาล ออกดำออกแดงอันเนี้ย ให้รู้เลยว่าอาหารที่เรากินมันทำลายสุขภาพเราละ นะ ทีนี้ ถ้าหากสามวันห้าวันถ่ายทีแล้วสีเป็น น้ำโคลนนะหรือเป็นถ่ายเป็นอุจจาระแมวอย่างเงี้ยครับ ก็ให้รู้ว่ามันจะมีปัญหา สำหรับร่างกาย เราก็ต้องปรับอาหารที่เรารับประทาน นะครับ เสร็จแล้วมาถึงมาถึงตรงนี้ว่า นอกจากอาหารแล้ว วิธีรับประทานอาหารก็สำคัญ สำคัญอย่างยิ่งเลย วิธีรับประทานอาหาร นะ ก็มาว่า อย่างนี้ครับ วิธีรับประทานอาหารเราก็จะบอกว่าการเคี้ยวให้ละเอียด นะ การเคี้ยวและให้ละเอียดเนี่ย คือสามสิบครั้งเราค่อยกลืนเนี่ยครับ มันนอกจากทำให้อาหารย่อยง่ายแล้วนะ มันยังสามารถฟื้นฟูพลังแห่งการจดจำด้วยนะ ของสำหรับผู้สูงอายุทั้งหลายเนี่ย นะครับ เล่าให้ฟัง มีการทดลองของสถานีวิทยุโทรทัศน์ เอ็น เอช เค คือเขาระดมทุนทำฟันปลอม ให้ผู้ป่วยที่ อยู่ใน อยู่ในสภาวะสมองเสื่อม จนลุกเดินเองไม่ได้นะคือเรียกว่า ต้องนั่งรถเข็นว่างั้นเถอะ เขาก็ใส่ฟันปลอมให้ผู้ป่วยพวกนี้ครับ แล้วก็ ให้เคี้ยวบ่อยๆให้เคี้ยวบ่อยๆนะ รับแล้วก็รับประทานอาหารก็เคี้ยวสามสิบครั้งแล้วค่อยกลืนเนี่ย แล้วว่างไม่ได้ เขาไปทำหมากฝรั่ง <laughs> ความจริงหมากฝรั่งก็ต้องว่าหมากญี่ปุ่นนะ คือเป็นยางเคี้ยวแล้วไม่มีไม่มีรส ไม่ทำให้ฟันผุอะไรนะครับ ปรากฏว่าพอเคี้ยวไปสักพักหนึ่ง สักพักหนึ่ง คนที่มีส สภาวะสมองเสื่อมลุกเดินไม่ได้ ลุกเดินเองได้ จนสามารถไปทำงานสนามได้ นะครับ ก็มีการค้นคว้าต่อว่าการเคี้ยว การเคี้ยวเนี่ยครับเป็นการกระตุ้น กระตุ้น ประสาทอย่างหนึ่งนะครับ การกระทบกันของปากและขากรรไกร การกระทบกันของปากและขากรรไกร จะส่ง สัญญาณไปสมอง ฟังไว้กันแล้วกันนะครับ ส่วนไฮโปทาลามัสและอะมิกดาลา ชื่อมันเพราะดีเอาละฟังไว้งั้นมันอยู่ที่ในสมองเราเนี่ยแหละ พอเคี้ยวไปนะครับ มันจะส่งสัญญาณไปสมองส่วนเนี้ย โดยเฉพาะผู้สูงอายุมันจะฟื้นฟู อาการสมองเสื่อมได้ มีประโยชน์ต่อพลังความทรงจำให้อยู่คงยาวนาน เห็นไหม แบบผมอายุเจ็ดสิบสามแล้ว ก็ต้องเคี้ยวบ่อยหน่อยละ ทีนี้ เราก็ถูกอบรมมานะว่าเคี้ยวหมากฝรั่งยับยับยับมันเป็นกริยาไม่น่าดู ใช่ไหม เป็นกริยาไม่น่าดูแล้วไง ฮะ ก็ไม่น่าดูไม่น่าดูก็ไม่น่าดูนะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว เราก็ต้องอุตส่าห์ทำอุตส่าห์ทำนะ อุตส่าห์ทำ ก็มาถึงว่า ค่อยๆว่ากันนะ เสร็จแล้วเราก็ต้องมา เคี้ยวมัน ให้สมองส่วนนี้มันได้รับพลังงานมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ค่อยสร้างตรรกะไปเรื่อยๆส่วนไฮโปทาลามัสที่ว่าเนี่ยเป็นเป็น ศูนย์บัญชาการแห่งความทรงจำ มันเป็นแฟ้มแห่งความจำถ้าเราไปกระตุ้นมันเรื่อยๆ เราก็จะเริ่มพัฒนา ความจำของเราให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เราก็อาจจะกระตุ้นให้ความจำกลับมาจากการเคี้ยวนี่แหละครับ การเคี้ยวเป็นการกระตุ้นการทำงานของไฮโปทาลามัส ส่วน สมองที่เก็บความจำไว้นะ ตกลงนอกจากเคี้ยวอาหารวันละสามสิบครั้งอ่า สามสิบครั้งแล้วค่อยกลืนวันหนึ่งเรากินอาหารสามผลแล้วก็เคี้ยวเยอะอยู่นะ แล้วว่างๆก็เคี้ยวหมากฝรั่งไปเรื่อยๆก็จะดีครับ อาการสมองเสื่อมพวกนี้ก็จะดีขึ้น การ ทดลองการกินเคี้ยวหมากฝรั่งนะครับอาการโอโนสุกะของญี่ปุ่นเขาอะ เขาบอกว่าเป็นความสำคัญมากเพราะฉะนั้น ถ้าผู้สูงอายุ มีฟันผุหรือฟันเสียต้อง รีบทำฟันปลอมให้ ปลูกฟันใหม่ให้ แล้วต้อง อาหารต้องเคี้ยวสักสามสิบครั้งร้อยค่อยกลืน การเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนอกจากฟื้นฟูความจำแล้วนะ ยังจะเพิ่มภูมิพลังคุ้มกัน ให้ร่างกาย ก็คืออาหารนั่นนะที่มันลงไปในลำไส้ แล้วถ้าเป็นใยอาหารเยอะๆ มันก็จะยิ่ง ทำให้ แบคทีเรียเสริมสร้างสารสื่อประสาท ทำให้เรา มีความทรงจำดีขึ้นดีขึ้นนะนะ เอาละทีนี้เราก็มาว่ากัน เวลาเราเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะ มันก็จะ เคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะ เจ้าอาหารที่เรารับประทานที่มีอนุมูลอิสระ ก็จะถูกการกำจัดออกนะ กำจัดออกจากการทดลองของญี่ปุ่นบอกว่า สามสิบ วินาทีเนี่ยเราเคี้ยวหนึ่งครั้ง สามสิบ วินาทีหนึ่งครั้ง นะครับก็สามสิบวินาทีแล้วค่อยกลืนเนี่ย ภูมิต้านทาน อนุมูลอิสระจะทำลาย อนุมูลอิสระมันทำลาย ระบบภูมิคุ้มกันแต่การเคี้ยวมันจะกำจัด อนุมูลอิสระให้ก็เท่ากับเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกาย นะครับทีนี้ก็มาต่อว่า ระหว่างเคี้ยวเนี่ยครับน้ำลายมันจะออกมาเยอะนะครับน้ำลายมีเอนไซม์ชื่อคาตาเลส ซูเปอร์ออกซิเดส นะครับเปอร์ออกซิเดส พวกนี้เป็นเป็นเอนไซม์ช่วยย่อยแป้ง นะครับ น้ำลายช่วยล้างสารพิษของสารก่อมะเร็ง นะครับ เป็นตัวฤทธิ์ต้าน อนุมูลอิสระ พวกคาตาเลส ซูเปอร์ออกซิเดส เปอร์ออกซิเดสพวกนี้ใช่ทั้งนั้นแหละครับ โดยเฉพาะโปรเอ็กซ์โปรออกซิเดสเป็นเอนไซม์ทำลายฤทธิ์ ของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ซูเปอร์ออกซิเดสทำลายซูเปอร์ออกไซด์พวกนี้ ยิ่งเคี้ยวน้ำลายยิ่งออกมาเยอะนะ ก็จะทำให้มันเจริญไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ นอกจากนี้นะนอกจากเคี้ยวดีแล้วเราต้องเลือกอย่าไปรับประทานอาหารต้นตอของอนุมูลอิสระ เพราะทางทำเข้าไปไอ้พวกนี้นอกจาก มีอนุมูลอิสระไปทำลายภูมิต้านทานแล้วมันยังไปทำลายแบคทีเรียในลำไส้ด้วย ทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายยิ่งตกต่ำลง ตัวที่เพิ่มอนุมูลอิสระแล้วไม่ใช่อาหารแต่เราสูบเข้าไปคือบุหรี่ สารปรุงแต่งในอาหารสารกำจัดศัตรูพืชที่ปนมากับใบผักทั้งหลาย แม้แต่น้ำประปาก็ยังมีมลพิษที่อาจจะต้องทำให้เราต้อง พิจารณานะ น้ำประปาที่ผิดผลิตขึ้นโดยเติมคลอรีน คลอรีนไปยับยั้งจำนวนการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในลำไส้ เมื่อเติมคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรค ก็เกิด ไตรฮาโลมีเทนเป็นสารก่อมะเร็งอันนี้เขาพูดกันไปตรงนั้นประปาไทยบอกไม่เกี่ยว <laughs> นะครับ ทีนี้ ก็ให้รู้ว่า เวลาเราหายใจตามปกติเนี่ยเราได้เอาอนุมูลอิสระเข้าไปในร่างกายถึง สองเปอร์เซ็นต์ เราต้องพยายามกำจัดอนุมูลอิสระพวกนี้ให้ออกไปมากที่สุด เท่าที่จะมากได้นะ การลดภูมิคุ้มกัน จากอนุมูลอิสระนะ เราต้องได้รับจากพืชผักสดผลไม้ ดื่มสารที่มีภูมิคุ้มกันอิสระยิ่งเคี้ยวละเอียดยิ่งดีใหญ่ นะครับ เนี่ยเป็นเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟัง นะครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็มาเล่าเรื่องนี้ก่อน มาแถมให้ จะสังเกตว่าตอนนี้ตอนใกล้ๆจบผมจะแถมให้ทุกที มีดร.สมเกียรติโอสถสภาขอ ขอเอาขอกล่าวชื่อท่านนะครับดร.สมเกียรติโอสถสภา ฝากเตือนลูกหลานท่านพูดตั้งแต่เมื่อ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีติ่งตรงข้ามกับ ผู้หวังดีมักจะทำอย่างนี้ครับ เอาคำพูดของดร.สมเกียรติ นะครับเตือนเนี่ยไปใส่ปากอีกคนหนึ่ง พอเล่าเสร็จแล้ว ก็แน่นอนไปใส่ทางโน้นเขาต้องปฏิเสธว่าเขาไม่ได้พูด คือทำลาย ทำลายข้อคิดคำเตือนของดร.สมเกียรติโอสถสภา นะ ความจริง ดร.สมเกียรติเนี่ย ท่านมีศักดิ์ศรีไม่ต้องไปอ้างใครละครับ แล้วคนที่เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้พูดความจริงถ้าเทียบถ้าเทียบรุ่นนะเทียบน้ำหนักกันเนี่ย ดร.สมเกียรติโอสถสภา น่าน่าฟังกว่าเยอะว่าจริงๆนะอ่ะ ท่านว่าอย่างนี้ ท่านเล่าให้ฟังว่า สมัยผมเรียนนี้ในชั้นเรียน ผมสอน บอกนิสิตเป็นประจำว่า ถ้าอาจารย์คนใดสอนยุยงให้ใช้ความรุนแรงก่อม็อบก่อจลาจล ถ้าอาจารย์สอนอย่างเงี้ย ให้ถามว่าทำไมอาจารย์ไม่ลงมือเสียเองอ่ะ มาบอกให้ผมไปทำไมอาจารย์ทำไมไม่ไปเอง ทำไมอาจารย์ไม่ชวนคนในครอบครัว เป็นแนวหน้าปฏิบัติการ อาจารย์พูดในห้องเรียนอย่างนั้นน่ะ ไปเคยเห็นอาจารย์เอาครอบครัวไปลงบนถนน ไม่มีอาจารย์หรือครอบครัวอาจารย์ตายในม็อบสักคน เมื่อเกิดเรื่องอาจารย์พวกนี้ก็จะแอบรอจนชัดเจนก็มาให้สัมภาษณ์ออกความเห็น ถ้าไม่ดีก็เพ่นแล้วเก็บตัวเงียบๆสอนลูกหลานไว้นะครับ อาจารย์พักนี้ ลูกศิษย์ตาย เคยได้ยินไหมครับว่าอาจารย์จุฬา ธรรมศาสตร์มหิดลเกษตรตายในการต่อสู้ทางการเมืองเคยไหมเคยมีไหมครับ นะครับ อันเนี้ย ท่านดรสมเกียรติโอสถสภา ท่านเป็นอดีตอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เห็นไหม ท่านก็มีสิทธิ์พูดถึงเพื่อนอาจารย์ของท่านบางคน ใช่ไหมตอนนี้เราก็เห็นอาจารย์ที่มีความคิดพิลึกพิลั่นอย่างนี้อยู่เยอะเลยนะครับ แล้วท่านก็บอกว่า นักศึกษามหาวิทยาลัยร่างกุ้นที่ญี่ปุ่นเอ้ยที่ ที่เมียนมาหนีมาประเทศไทยจากเหตุการณ์ในเมืองในพม่า ตอนนี้อายุร่วมสี่สิบยังอยู่ในค่ายอพยพหลายหมื่น ไม่มีประเทศไหนรับ นักศึกษาหญิงจำนวนมากต้อง เลี้ยงอาชีพด้วยการ ประกอบอาชีพพิเศษ แล้วท่านบอกว่าอย่าอย่าไปมาเลเซียเลยนะ พูดไว้อย่างนั้น เรื่องที่สามผู้อพยพ ในยุโรป เขาให้ คือพวกลี้ภัยในยุโรปก็ให้เดินใช้สักสองหมื่น ฟังดูในประเทศเราดูเยอะแต่ว่าเมืองนั้นนะครับถ้าจะอยู่พออยู่ได้ต้องสองแสนนะครับ น่ารำคาญอาจารย์ที่ยุเด็กพวกนี้ครับ เรื่องที่สี่นักการเมืองที่ยุเด็ก อยากจะดูว่าแน่ไม่แน่นักศึกษาขอไป พักลี้ภัยที่บ้านสักสิบคนเลยครับ ดูว่าจะพึ่งพาได้ไหม นะอาจารย์ดรสมเกียรติบอกว่าห่วงเด็กนะครับ ตอนผมเรียนอาจารย์ก็ยุให้เป็นเด็กแนวหน้าเข้าป่าก็ไม่มากก็มาก อาจารย์สบายดีลูกหลานนะครับ มีผู้ใหญ่ชั่วเยอะนะครับเตือนลูกหลานด้วยว่ามีผู้ใหญ่ ชั่วเยอะอันเนี้ยอาจารย์พูดว่าสมัยอาจารย์เป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาน่ะ มีคนยุ เพื่อนฝูงอาจารย์เข้าป่าไปซะเยอะเลย นะ แล้วอาจารย์บอกว่าไอ้คนยุสบายดี ท่านเลยบอกเตือนลูกหลานนะครับ ว่ามีผู้ใหญ่ชั่วเยอะอันเนี้ย เป็นข้อความที่น่าจะ พวกเราน่าจะสอนกันไว้เนาะ นะ อ่ะวันนี้เดี๋ยวพบกับเด็กใจใครญี่ปุ่นวันละคำผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีก่อนครับ